ค่าขนส่งนะมีผลกับต้นทุนบริษัทอย่างมากเลย ปกติแล้วสมมติบริษัทเราอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนี้ใช่ปะเวลาเราซื้อของอ่ะเขาก็จะฟรีอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลถ้าเราซื้อในละแวกเดียวกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดมันนอกเขตขึ้นไปเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย ค่าขนส่ง แล้วไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะมาวิเคราะห์ได้นะว่าเฮ้ยไอ้ค่าขนส่งแบบเนี้ยมันคุ้มค่ากับเราไม่คุ้มค่ากับเรา แล้ววิเคราะห์ยังไงอ่ะให้คุณดูที่ปริมาณการซื้อนะ อย่างบริษัทคุณไซต์งานมันอยู่ทั่วประเทศและทั่วไป แล้วถ้าซื้อของเนี่ยไอ้สินค้าตัวเนี้ยแบรนด์เนี้ยมันต้องซื้อที่กรุงเทพอะ แล้วมันจะได้ถูก แต่ว่าที่กรุงเทพเนี่ยมันจะมีค่าขนส่ง ไปส่งที่นู่นที่นี่เขาจะมีค่าขนส่งอยู่ เราต้องเอามาคำนวณให้ค่าของกับค่าขนส่ง ถ้าเกิดเราซื้อปริมาณเยอะๆ โอเค คุ้มที่จะซื้อที่นี่ แต่ถ้าเราซื้อปริมาณน้อยๆ เราควรจะหาซื้อที่มันใกล้ๆไซต์งานเรา เราก็ต้องเอาราคา ที่เราซื้อที่กรุงเทพที่มันเป็นล็อตใหญ่ๆใช่ไหม ถ้าซื้อที่เนี่ยไม่ว่าล็อตใหญ่ล็อตเล็กเขาก็ส่งเนาะ แต่ถ้าเราซื้อล็อตใหญ่เรามองเลยว่ามันคุ้มไง เราซื้อล็อตใหญ่ให้ราคานี้ แล้วค่าขนส่งไปจังหวัดนี้ราคานี้ เราก็เอามาคูณกันให้เห็นเป็นก้อนกลมๆ แล้วเราก็ไปลองดูราคาที่มันขายอยู่ในพื้นที่ในไซต์งานในบริษัทที่ใกล้ๆเราที่มันเป็นสาขา เฮ้ยเขาขายราคาเท่าไหร่ เขาไม่มีค่าขนส่งก็จริงราคาเขาเท่าไหร่ ลองคูณปริมาณสิ เอาปริมาณที่เท่ากันอะ Apple to Apple อะลองคำนวณดูว่าเฮ้ยซื้อที่ใกล้ ที่ไม่มีค่าขนส่งราคาเท่าไหร่ กับซื้อที่ไกลที่ ที่กรุงเทพเนี่ย บวกค่าขนส่งค่าของเท่าไหร่ คุณลองคำนวณดูครูเคยคำนวณดูนะตอนที่ครูทำงาน เฮ้ยถ้าปริมาณเยอะซื้อในกรุงเทพส่งไปกระจายตามสาขาถูกกว่า เพราะปริมาณเยอะมันถูกซื้อที่แหล่งเลยที่ต้นขั้วมันเลย ไม่ได้ซื้อช่วงซื้อผ่านตัวแทนเนี่ยถึงจะมีค่าขนส่งมันก็ถูกกว่า ครูเคยเทียบนะ แล้วครูก็เทียบอย่างที่ครูบอกคุณเนี่ย เอ้ยเอา ที่ราคาอยู่ใกล้ๆไซต์งานซิราคาเท่านี้ปริมาณเท่านี้เออมันแพงกว่าค่ะ แต่ว่าครูลองเปรียบเทียบ ปริมาณที่มัน น้อยลง เฮ้ยครูซื้อปริมาณเท่านี้ เขาไม่มีค่าขนส่งปริมาณเท่านี้ราคาเท่านี้ แล้วครูก็ลองถามที่ในกรุงเทพว่าครูซื้อปริมาณเท่านี้มีค่าขนส่ง ของถูกจริงแต่ค่าขนส่งมันแพงเมื่อเทียบกันแล้วซื้อในไซต์งานถูกกว่า ครูก็จะเลือกซื้อที่ใกล้ๆไซต์งาน เนี่ยอย่างที่ครูบอกเนี่ยค่าขนส่งมีผลกับเรา เราก็ต้องคิดคำนวณแบบนี้ แต่การที่เราจะ ทำ cost saving ได้เยอะเนาะ มันก็ต้องซื้อปริมาณเยอะๆ ถูกปะต่อรองได้มาก แล้วก็กระจายไปตามส่วนต่างๆ เราก็ต้องมีการวางแผน เฮ้ย เราจะทำไงวะที่เราซื้อเยอะได้ ที่ไม่ให้สต็อกบวม ซื้อเยอะได้ ที่คุยต่อรองเยอะได้ ซื้อเยอะได้ ที่มันไม่กระทบต่อต้นทุนบริษัท คุณไปเรียนในคอร์ส Saving นะคะ คอร์ส Cost Saving วางกลยุทธ์ในจัดซื้อ หรือในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าใน Cost Saving วางกลยุทธ์ในจัดซื้อมันก็จะเพาะเจาะจงเลย แต่ถ้าคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างมันก็จะรวมทุกเรื่องเกี่ยวกับงานจัดซื้อเป็นภาพรวมทั้งหมด ทั้งการบริหาร ทั้งการวางแผน ทั้งการ set ระบบ set flow set form บริหารความเสี่ยง เค พี ไอ รายงานมีหมดทุกอย่างในนั้นเลยในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ตรงนั้นคุณก็เลือกเรียนเอา ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างก็เหมาะกับผู้นำผู้บริหารเนาะ แต่ในคอร์ส Cost Saving เนี่ย ก็เหมาะกับคนทำงานหรือผู้บริหารก็ได้ถ้าอยากเจาะจงเฉพาะเรื่องนั้น ไปเอาความรู้ค่ะ เพราะความรู้เป็นเครื่องมือ ครูทำงานครูก็ใช้ความรู้นี่แหละ มันทำให้ครูทำงานสะดวก มันทำให้ครูไม่เครียด เพราะครูรู้ว่าอ๋อเครื่องมือครูมี ครูทำได้ แต่ครูต้องใช้ความเพียรและวินัยของครู บางทีมันมีความขี้เกียจเนาะ โหไม่อยากทำว่ะ แต่พอได้ลงมือทำแล้ว เออ มันก็สนุก ไอ้ตรงที่ตั้งต้นนี่แหละ ใจต้องมา เราต้องมองว่า เออ ฉันมาเพื่อทำงานวะ ฉันมาเพื่อทำให้ตัวเองเติบโต มาเพื่อช่วยให้บริษัทมีผลกำไร จิตตั้งต้นต้องเป็นแบบนั้น แล้วคุณจะทำงานสนุก แล้วคุณจะหาเครื่องมือมาช่วยได้ คุณก็ต้องรู้ว่า คุณจะทำอะไรตรงนี้ คุณจะช่วยเรื่องอะไรตรงนี้ list ขึ้นมาสักหนึ่งเรื่องก่อนค่ะ แก้ปัญหาเป็นเรื่องๆ ให้จบแล้วติ๊กมันว่าจบแล้วคุณจะ happy โห ฉันทำสำเร็จ แล้วเรื่องต่อไปก็ขยับเข้ามา ทำเป็นเรื่องๆเนาะ เราไม่สามารถทำจบในคราวเดียวหรอกค่ะ ในวันเดียวในเดือนเดียวหรอก ก็ทำไปวันนี้จบหนึ่งเรื่อง อาจจะเดือนนึงจบ หรืออาจจะสองเดือนจบอย่างน้อย มันก็จบไปหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวเรื่องต่อๆไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ บางทีมันก็วนลูปกลับมาเหมือนเดิม ปรับปรุงอัพให้มันดีขึ้น มันก็ต้องเป็นในแบบนั้นเนาะ อ่ะ ในตรงเนี้ย เราต้องมาดูเรื่องการขนส่งของเราด้วย ไม่ทำตามความเคยชินค่ะ เราต้องนั่งวิเคราะห์ดูว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันที่เราซื้อ ซื้อปริมาณเยอะ หรือซื้อปริมาณน้อย หรือว่าซื้อที่มันเป็นแหล่งผลิตเลยเยอะๆ แล้วเขากระจายส่ง หรือว่าเฮ้ย ฉันซื้อปริมาณน้อยๆ เพราะของฉันใช้ไม่เยอะ ใช้แค่นี้พอ เอาแบบนั้น แต่ถ้าแบบนั้นอ่ะ มันเป็นต้นทุนที่เพิ่มหรือเปล่า เฮ้ย เรามาวางแผนใหม่ เพราะเราใช้สินค้าอย่างนี้อยู่แล้ว เราซื้อแบบนี้ไหม แล้วก็กระจายไหม มันดีกว่าหรือเปล่า ก็มาคุยกัน วางแผนกับตัวเอง ทำมาเป็นข้อมูลให้เห็น แล้วก็ค่อยไปนำเสนอคุยกับทีมเนาะ ครูขอให้คุณโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ ดูแลสุขภาพนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ